สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้พุธที่ 6 กันยายนนะครับ Gold Around แล้วก็ยังมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันนะครับ ราคา gold spot หลังจากที่ทะลุ 1950 ไปไม่ได้ตอนนี้ก็ sideway down ลงมาเรื่อยๆนะครับ มาเคลื่อนไหวแถว 1930 ทิศทางจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณมงคลนิมิตภาค trader ของทาง GCAP GOLD นะครับ ไปดูกันว่ารอบนี้จะลงไปพักฐานได้ลึกขนาดไหนนะครับ 1884 low เดิมของรอบที่แล้วจะสามารถลงไปถึงหรือเปล่าหรือได้แค่ 1,900 ก็พอแล้วไปพูดคุยกับคุณมงคลเลยนะครับ สวัสดีครับคุณมงคลครับ
ครับ สวัสดีครับ
หลังจากขึ้น 1950 ไม่ผ่านนี่แนวโน้มจะกลับไป 1884 หรือเปล่าครับเนี่ย
ก็เอาจริงๆก็ค่อนข้างที่จะซึมๆนะครับ จังหวะนี้ครับ อยู่ดีๆดอลลาร์ index เนี่ยก็แข็งค่ากลับขึ้นมานะครับ ด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง
อืม
โดยตัวมันเองเนี่ยในของดอลลาร์เนี่ยก็ต้องบอกว่า ตัวดอลลาร์เนี่ยได้รับผลกระทบจริงผมว่ามาจากฝั่งยูโรนะ เหมือนพักหลังมาในสัปดาห์นี้เนี่ยตัวเลขฝั่งยูโรออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่ไม่ดี
อืม
มันเลยทำให้ตัวฝั่ง dollar index เนี่ยแข็งค่าขึ้นมา มันก็เลยกดทองคำลงมาตาม step ครับผม
อือฮึ
ครับผม
รับแรกอยู่แถวไหนฮะคุณมงคลฮะ
รับแรกเนี่ยผมมองไว้จริงๆ ถ้ารับแรกจริงๆนะอยู่ประมาณ 1819 แต่จริงๆผมว่ารอจริงๆเนี่ยผมว่ารอไปแถวแถว 1910 ดีกว่า ตรงนั้นน่าจะดีกว่า
อือฮึถ้ายังเอาไม่อยู่
นะครับ ใช่ครับ ก็ คงไม่ low เดิมมั้งครับ แต่คิดว่าน่าจะไม่ลงขนาดนั้นนะ
อือฮึอือฮึ
แต่ก็ต้องดูตอนนี้ปัจจัยจริงๆก็เรื่องของเขามองกันเรื่องของโครงดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างเยอะ บวกกับ จริงๆจะมีของทาง Goldman Sachs มั้งล่าสุดเนี่ยออกมาที่เขาบอกว่าเอ้ยหรือ
ครับ
Moody เขาก็ค่อนข้างจะ เชียร์ไปในทางที่สหรัฐเนี่ยช่วงนี้ก็ค่อนข้างดี ก็เลยโดยรวมแล้วเนี่ยก็เลยทำให้ตัวดอลลาร์เนี่ย
อืม
index ก็แข็งค่ามาอย่างที่เห็น
อือฮึอือฮึ
นะครับ ปัจจัยทองก็คิดว่าย่อซื้อยังคงมีความน่าสนใจอยู่ เพราะสุดท้ายแล้วยังไงก็ถ้าคงดอกเบี้ยจริงมันก็น่าจะบวกกับทองใช่ไหมครับ
อือฮึ
ครับผมก็เลยคิดว่าย่อซื้อน่าสนใจ แต่ปัจจัยอันนึงที่ต้องดูจริงๆเนี่ยผมว่าเงินบาทช่วงนี้ค่อนข้าง
อ่อน
อ่อนนะผิดโผมาเยอะเหมือนกัน
อืม อืม
ทั้งที่เราจัดตั้งรัฐบาลได้แล้วเราที่จริงเราควรจะบาทเราควรจะแข็งหนักๆเลยจะกลับกลายเป็นว่าเนี่ย3
ครับ
วันที่ผ่านมาเนี่ยบาทอ่อนรัวๆเลยก็ส่วนหนึ่งก็คงเป็นเพราะตัวปัจจัยภายนอกดอลลาร์มันแข็งบาทก็เลยอ่อนโอเคตาม
ดอลลาร์อืม
step
อือฮึอือฮึ
ครับผม
อย่าง Gold Spot นี่ไปรับแถวไหนได้ครับ1910
ว่า safe safe ควรจะเข้าจริงๆนะ1910ผมว่าค่อยเข้าแถวนั้นดีกว่า
อือฮึ
แล้วถ้าเกิดจะเป็นราคาไทยจริงๆเนี่ยผมว่า ก็ใจเย็นๆฮะ 32,000ถ้วนแถวๆนั้นบวกลบนิดหน่อยค่อยไปดูตรงนั้นดีกว่าเพราะว่าต่อให้ขึ้นจากตรงนี้ก็ตามถ้าเกิดคุณเข้าซื้อราคานี้เนี่ยผมว่าออกยากมากยกเว้นทองจะเปลี่ยนเทรนจริงๆอันนั้นอีกเรื่องนึง
อืม อืม ออกยากมากใช่ อืมอือฮึ
แต่ถ้าเกิดเอาที่ปลอดภัยนะผมว่าต้องสัก 32,000 ต้นๆ
อืม
ถึงจะน่าเข้า
แล้ว แล้วคนที่ถืออยู่แล้วตอน 33,000ไอ้32,350อะไรพวกนี้ก็ปล่อยของได้ใช่ไหม
ใจจริงผมมองว่าแค่400นะครับแต่ก็เมื่อวันก่อนเกือบถึงแต่ก็ไม่ถึงดีสักเท่าไหร่
อ๋อ
ก็เกือบ400แต่จริงแถวๆนั้นนะเป็นราคาที่ผมว่าขายทิ้งปิด
อือฮึ
position หรือว่าใครจะ cut loss ส่วนหนึ่งผมว่าก็ไม่น่าเกลียดนะเป็นอะไรที่น่าสนใจแถวๆนั้น
อืม ก็ไปรออีกทีหนึ่งก็32,000
ใช่ครับผมว่ากรอบ 32,000 ถึง
อ่าฮะ
30,400 แถวๆนี้ตอนนี้นะ
อ่าฮะ
ครับผม
gold spot นี่ก็คือก็ยัง sideway กรอบให้เท่าไหร่อะครับตอนนี้กรอบ sideway
กรอบ sideway เหรอครับ sideway จริงๆถ้าเกิดมองกว้างๆเนี่ย ข้างล่างก็คงให้เป็น low เดิมประมาณ1885ครับผมเป็นรับแรกก่อนแต่จริงๆก็คิดว่าน่าจะลงไม่ถึงหรอก
ครับ อืม ครับ
ก็คิดว่าน่าจะอยู่แค่ประมาณสัก1910ก็ 1,900 อะไรเหนียวๆแต่ถ้าเกิดหลุดกว่านั้นก็ผมว่าก็ลองพักดูตลาดนิดนึงก็ได้เพราะว่าปัจจัยพื้นฐานมันอาจจะเปลี่ยน
ครับ อืม อืม
ครับผม
เพราะว่าข่าวสัปดาห์นี้ก็ไม่มีอะไรเลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับสัปดาห์นี้ไม่ค่อยมีอะไรไม่ค่อยมีอะไร
แล้วก็ไปรอ CPI สัปดาห์หน้า
ครับผม
แล้วก็ไปรอ FOMC ช่วงปลายเดือน
ใช่ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เรื่อง อีกตัวนี้ผมว่าต้องดูนะผมว่าราคาน้ำมันเนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันนะ
อ่าฮะยังไงครับ
ราคาน้ำมันก็ล่าสุดตัวประเทศผู้ผลิตอย่างซาอุก็ประกาศตอนแรกประกาศลดกำลังการผลิตแค่ประมาณเดือนต่อเดือน
ครับ อืม
นี่เขาลดลงไปถึงแบบสิ้นปีนะเจอการจะลดกำลังการผลิตแล้ว
อืม
น้ำมันก็เลยดีดขึ้นมาเยอะ ก็เลยต้องดูว่าสุดท้ายแล้วราคาน้ำมันที่มีการปรับตัวขึ้นเนี่ยจะส่งผลกระทบกับตัวเงินเฟ้อขนาดไหนครับเดี๋ยวคงต้องดูตัวนี้นิดนึง
อืม อืมอืม
เพราะถ้าเกิดดีดมากๆเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะมีเอฟเฟกต์อยู่เหมือนกันนะ
อืมฮึอืมฮึ
ครับผม
โอเคขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณมงคลนิมิภาคเทรดเดอร์ของ GCAP GOLD นะครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็แบ่งปันข้อมูลกัน คุณมงคลก็ลองดูนะครับ 1910 จะลงไปทะลุหรือเปล่า ถ้าลงไปได้ก็ยังมีแนว 1,900 หรือว่าลึกสุดๆก็ 1884 ซึ่งเป็น low เดิมของรอบที่แล้วนะครับ ลองดูว่าทองจะลงไปพักฐานได้มากขนาดไหน ซึ่งคุณมงคลก็บอกแล้วครับยอดซื้อก็ยังแลดูดีโดยเฉพาะทองไทยนะครับขึ้นมาชนแถว 32,350 ก็ถือว่าค่อนข้างจะใกล้ๆแนวต้านแล้วนะครับ ช่วงนี้ใครทำกำไรได้ก็แบ่งขายออกไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราให้ย่อแถว 32,000 แล้วค่อยเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ลองดูกันว่าทิศทางจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลที่โกลาหยิบยกมาฝากกันในช่วงนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของโกลาด้วยนะครับ ทั้งทาง YouTube ทางเพจ แล้วก็ทางเว็บไซต์ GOLDAROUND ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ